ก็เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ Ra King Go และในคลิปนี้ผมจะเดินทางด้วยรถทัวร์เพื่อไปยังจังหวัดจันทบุรีนะครับไปเดินเล่นยังชุมชนเก่าริมน้ำจันทบูรนั่นเองเพราะที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขามีทั้งบ้านเก่าตึกเก่าที่แบบว่าทั้งเก่าอยู่แล้วก็ทำให้ใหม่สวยงามเลยนะน่าเดินมากมายและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโบสถ์คริสต์ที่เรียกได้ว่าสวยงามที่สุดในจันทบุรีอีกด้วยจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย และผมก็มาเริ่มต้นการเดินทางที่สถานีรถโดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิผมจะมานั่งรถที่มันบินได้ครับทุกคนไม่ใช่ครับผมมันเป็นแค่ท่ารถทัวร์นะ จะไปจันทร์นะครับไปยังไงดีเห็นเขาบอกตั๋วเต็มเหรอ
เนี่ยไปคันนี้ไปลงแยกบ้านบึง
ก็ลงแยกบ้านเมืองก็ต่อเชิดชัยนะได้ คนเดียวครับ120นะครับคันนี้เลยนะ โอเค ผมไปต่อ ตรง
ไปต่อชลบุรี
บ้านบึง
บ้านบึงแล้วก็เดินไปหน่อยนึง
ได้ครับพี่คันนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ขึ้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับรถเต็มนะตั๋วเต็มเพราะว่าเราไม่ได้จองมาก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปลงตรงแยกบ้านบึงแต่เราเปลี่ยนไปอีกบริษัทหนึ่งด้านหลังนี่ก็เขาจะบอกนะว่า มีรถไปไหนบ้างพูดง่ายๆว่าไปทางทิศตะวันออกเนี่ยก็คือชลบุรีระยองจันทร์ตราดอะมาขึ้นรถที่สถานีนี้ได้เลยนะ เต็มเลยหรือจะนั่งไปหัวหินก็มีนะนี่ของบริษัท รถรุ่งเรือง อ๋อจากสุวรรณภูมิไปหัวหินได้ด้วย ง่ายดีเหมือนกันนะ เราก็ลงมาตรงแยกบ้านบึงนะฮะมาต่อรถ <laughs> เพราะว่าพอดีรถคันที่ผมจะขึ้นไปจันทร์เนี่ยเขาเต็มไงผมก็เลยนั่งรถที่จะไปชลบุรี แล้วก็มาลงตรงแยกบ้านบึง เราเลี้ยวซ้ายตรงแยกบ้านบึงเนี่ยไปที่ ขนส่งตรงนี้จะเป็นของเชิดชัยทัวร์ ก็ไปซื้อตั๋วได้เดินมาแป๊บเดียวนะไม่ถึง50 เมตรเลยนี่ครับเจอแล้วเชิดชัยทัวร์ เดี๋ยวซ้ายไปหาตั๋วกันดีกว่า ตั๋วไปจันทร์หน่อยครับ
มี3 โมงเย็นนะคะ
เอาเหรอเต็มหมดเลยเหรอ
ค่ะ
ว้าทำไงดีอะ มีรถอะไรอื่นบ้างไหม
ลองไปดูรถตู้ตรงวัดจีนเลยค่ะ
รถตู้รถไปยังไงครับรถตู้
ข้ามไปฝั่งโน้นนั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้
โอ้ตั๋วเต็มครับผมกว่าจะได้ทีบ่าย 3เลยเฮ้ยคนเดินทางเยอะนะช่วงนี้ ตั๋วไปจันทร์หน่อยครับ อันนู้นเหรอครับ ตั๋วไปจันทร์หน่อยครับ ลงตัวเมืองจันทร์เลยครับ180นะครับใช่ครับ เดี๋ยวรถออกกี่โมงเหรอครับ
รอบนี้ประมาณ10 โมงหน่อย
อ๋อ10 โมงหน่อยๆรถออก ครับ โอเคได้ตั๋วมาแล้ว10 โมงหน่อยๆตอนนี้9 โมงหน่อยๆโอเคประมาณครึ่งชั่วโมง ทำ YouTube
ช่องอะไรพี่มีชื่อไหมนี่
มี
นี่ชื่ออะไรพี่
ฝากดูหน่อยครับฝากตามหน่อย
ถ่ายพวกผมบ้างก็ได้
ได้เลยครับเนี่ยผมถ่ายอยู่
ผมจะได้แบบมีหน้ามีตาแล้วผม
โปรโมทอะไรดี
ช่วงนี้ผมอับแสงแล้วกัน
งั้นทักทาย FC หน่อย
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ชื่อช่องอะไร
ชื่อ Ra King Go ครับ
ลากิงโกบอกใครใครเหงาทักได้นะครับช่วง
RA แล้วก็ GO Go
นี้โสดครับผม
ได้เลยครับปล่อยเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อย
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม ฝากติดตามไปหน่อยครับผม
ทำเกี่ยวกับอะไร
ก็เป็นท่องเที่ยวเลยแหละครับพี่เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเที่ยวจันทร์ครับผม
มาแล้วครับใครไปเที่ยวจันทร์มาหาเราได้นะครับ
ใช่ใช่มาขึ้นรถตรงนี้ได้เลย
ครับ
ขอบคุณครับผม
มาคนเดียวอ่ะพี่
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม คันนี้ไปจันทร์ใช่ไหมครับ
ขึ้นเลยครับ
โอเค โอเค อ่ะขอบคุณพี่
อันนี้ดารานะเนี่ย ดาราช่องเจ็ด
ต้องเจ็ด
ใช่
อะไร เจ็ด เป็นยังไงล่ะครับถึงแม้ว่าเราจะพลาดรถทัวร์นะแต่ผมก็นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วมาต่อรถตู้เพื่อเดินทางไปยังจันทบุรีได้อยู่ดีแล้วนะ รถนี่เพียบไปหมด
บอกต่อลงได้เลยนะ
บขสเดี๋ยวพี่ไปไหนต่อคันนี้
ไปไหนแล้วครับ
อ๋อเสร็จหมดแล้วนะสุดทางแล้วพี่ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงแล้ว รถตู้ก็มาส่งเราที่แถวขนส่งนะจังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปยังที่พักของเรานะที่จองไว้แล้วเรียบร้อย ประมาณกิโลนึงก็ถือโอกาสเดินเล่นไปเลย ใกล้ๆขนส่งมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยนะโอ้ยวันละ200เอง ถ้าใครมาลงขนส่งก็มาเช่ารถตรงนี้ได้เลย แต่ของผมยังไม่ได้เช่าวันนี้นะคิดว่าอาจจะเช่าพรุ่งนี้ วันนี้ยังไม่ได้ตั้งใจจะเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับกะว่าจะมาแล้วก็เดินเล่นในเมืองก่อน พรุ่งนี้ อาจจะได้เช่าแล้วก็ขี่ไปแถวริมทะเลนะ ส่วนถ้าใครมาถึงขนส่งแล้วอยากจะเช่าเลยอ่ะผมว่าก็ง่ายนะเลี้ยวซ้ายมาก็เจอร้านเลย วันละ200 บาทเอง เดินมามั่วๆแล้วมาเจอวัดแล้ววัดเขาดูสวยดีนะ ตรงนี้ ขึ้นไปเลยครับผม ก่อนจะถึงที่พักนะเจอวัดก็แวะก่อนเลย โอ้โหสร้างได้เจ๋งนะเนี่ย เป็นแบบประตูอัลลอย นี่ตรงนี้ เหมือนประตูอัลลอยเลยอะ แต่ก่อนฮิตมากนะประตูอัลลอยเดี๋ยวนี้ไม่มีใครฮิตแล้วประตูอัลลอย ไอฮิตเป็นประตูแบบอลูมิเนียม เป็นเส้นๆนะ นี่แต่ก่อนนี่คือไฮโซเลยนะ ได้มาสองอันนะ <laughs> โอ้ยองค์พระประธาน ภายในโบสถ์สวยมาก <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าผมไม่สนแวะเข้ามาเนี่ยผมจะไม่ได้เจอสิ่งนี้นะโอ้ โคตรดีใจ อ่ะเราก็กลับมาเดินกันต่อนะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ถึงที่พักของเรานะพอดีเจอเขา ในงานบวชพอดีเลย แวะชมวัดเล่นๆปรากฏมีงานบวชสักงาน ไม่แต่โบสถ์สวยมาก ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้ๆจะถึงแล้ว ที่พักของเราซึ่งใช้เวลามาพอสมควรเลย <laughs> โอ้โห ดูตลาดอยู่ตรงนี้นะฝั่งตรงข้ามเป็นเรือนไม้โอ้โห ยังเจ๋ง เดินเลยนะฮะ ที่พักก็อยู่ตรงนี้แหละ เลยไปเลยมาพอดีมาตกใจกับตลาดก่อนไงตลาดโบราณก็คืออยู่ตรงนี้เลย ตลาดโบราณกับที่พักของเราอยู่ตรงนี้อ่ะเข้าไปที่พักดีกว่า นี่เลยที่พักของเรา สวัสดีครับจองที่พักมาครับ
จอง Agoda มา
ใช่ครับจองมาเมื่อสักครู่นี้ครับ โอ้ ต้องมาเต็ม
มาแบบเดียว
เดี๋ยวไปดูห้องพักกัน
แล้วคนหนึ่งเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมาช่วงเย็นช่วงอะไร
เย็นๆคงจะมา
อันนี้ชั้นสาม
นี่3โอเค
อันนี้เตียงนี้ยังไม่มีพอดีห้องจัดเสร็จ
อ๋อครับได้ครับผมนอนเตียงนี้เลยก็ได้ โอเค อ่ะถึงที่พักของเราแล้วก็คือห้องตรงนี้เลย ที่นอน เบอร์301นี่ฮะ ขึ้นไปชมดาดฟ้ากันหน่อยดีกว่านะก็คือขึ้นจากเดิมมาอีก2ชั้น เรียกได้ว่าเหนื่อยเหมือนกัน โอ้ย ดาดฟ้าต้องขึ้นบันไดลิงไปนะเนี่ย สุดยอดทางได้แบบว่าเฟี้ยวมากนะ โอ้ยลมเย็นลมเย็น นี่ชมมาเลยดีกว่า มุมที่เราเห็นตรงนี้จะเป็น ทิศตะวันออกนะถ้ายามเช้านี่จะเห็นนี่เลยพระอาทิตย์ขึ้นหลังเขา แล้วก็เห็นโบสถ์คริสต์ด้วย เดี๋ยวจะเดินไปริมน้ำนะครับไปหาข้าวเที่ยงกินนะซึ่งตอนนี้มันก็จะบ่าย 3อยู่แล้ว <laughs> มัวแต่โอเอนะฮะ เดินไปดูริมน้ำก่อนเลยดีกว่าครับไหนๆเราก็มาถึงแล้ว <laughs> มาถึงแบบไม่รู้ตัวเลยนะโอ้ยบรรยากาศดีว่ะ โอ้บรรยากาศริมน้ำดูดีมาก ร่มดี ท่าแม่ผ่อง สวยป่ะทำดีจริง นี่คือเราตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงท่าแม่ผ่องนะ เย็นเลยอ่ะไม่ร้อนเมื่อกี้เราเดินมามีแต่ปูนนะ <laughs> ร้อนมาก ให้ดูบ้านริมน้ำนะครับ แถวนี้ น้ำแห้งไปเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยโรงแรมสวยเลย เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะค่อยแวะมาเที่ยวนะตอนนี้หิวแล้ว ไม่มีแรงเที่ยว ก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ
เป็นเนื้อเป็นหมูดีจ๊ะ
เป็นเนื้อครับ ใส่น้ำทุกอย่างเลย พอดีพี่ที่โฮสเทลเขาแนะนำมากินตรงนี้อร่อย นี่เป็นสูตรที่ไหนยังไงล่ะครับที่จันนะ พี่คิดเองเลยวะ หรือว่าของคนไหนตกทอดมา
ใช่ค่ะ ของพี่
อ๋อของพี่สาว โอ้สูตรของพี่สาวนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงไอเตี๋ยวเนื้อนี่เนื้อเรียงแคบหมูด้วยนะครับเนี่ยยอดเลย ขอบคุณครับ
เป็นเส้นของดอกบัว
เส้นใหญ่ดอกบัวนะครับบางที่มันจะเหนียวหนึบๆอย่างเงี้ยนะอันนี้มันจะเป็นแบบว่าแข็งๆหน่อย ไฮไลท์อย่างนี้ แคบหมู <laughs> ทำเองด้วยนะครับ อร่อยเลยครับ มีเส้นไหนอยากให้ผมลองอีกไหม อ่ะเส้นเล็กหนึ่งที่ครับผม อร่อยมากแล้วหมูเลียงมันคืออะไรครับหมูเลียงอ๋อเลียงนี่คือน้ำซุปครับคำว่าเลียงนี่นะคือเป็นเอกลักษณ์ของน้ำซุปหมูเลียงน้ำซุปเลียงเนี่ยนะ
เล็กเนื้อชามนึง
อ๋อเส้นเล็กจะดูแบบว่าหนึบๆหน่อยเส้นเล็กจะดูเหนียวหน่อย
ใช่ค่ะ
เส้นใหญ่จะเป็นเส้นแบบที่มันออกร่วนๆอ่ะนะ เส้นก็อยู่หยึงๆ <coughs> คล้ายๆวุ้นเส้น ดีครับ และเมื่ออิ่มท้องเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาออกไปเที่ยวกันแล้วนะครับทุกคน <laughs> ที่แรกที่ผมจะไปก็คือโบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมล ซึ่งเป็นโบสถ์สุดคลาสสิกสไตล์โกธิกแบบฝรั่งเศสที่สวยมากมายเลยในจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับ โบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกซึ่งจำลองแบบมาจากโบสถ์ Notre dame ในประเทศฟรานซ์หรือคนไทยเรียกว่าฝรั่งเศสเป็นไงผมพูดชัดไหม <laughs> และไม่ใช่แค่นั้น โบสถ์หลังนี้ยังได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประจำปี 2542 และทางททท.ก็ยังยกให้โบสถ์หลังนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ประเภทมุมมองใหม่อีกด้วยนะ สรรพคุณนี่แบบว่าล้นหลามจริงๆ ถ้าไม่มาเนี่ยเสียใจแย่เลย และนี่ก็คือชุมชนริมน้ำจันทบูร ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเรียกติดปากกันว่าบ้านลุ่ม เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุกว่า100 ปี ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นู่นเลย และที่นี่เขามีโคมไฟกินนารีที่สวยงามมากกันนะ และเมื่อผมเดินมาถึงแถวๆนี้น่าจะเรียกว่าสภากาแฟนะ ก็เห็นพี่ๆเขากำลังทอยลูกเต๋าเล่นเกมอะไรบางอย่างกันอยู่ เป็นเกมที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ ดูน่าสนใจดี ตอนแรกคิดว่าเป็นไฮโลกะจะแทงสัก 2-3 พัน ไม่ใช่นะ ก็เลยแวะเข้าไปนั่งดูนั่งเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เอาโอเลี้ยงถ้วยเลยครับ ลองโอเลี้ยงดีกว่า ตรงนี้เลยครับ เท่าไหร่เอ่ย
20 บาท
20 บาท ผมก็ทยอยมาเรื่อยนะตรงนี้ เป็นแบบสภากาแฟเลย
ใช่
แจ๋วเลย ผัดซีอิ๊วราดหน้าราดหน้าซีอิ๊วสูตร
ราดหน้าผัดซีอิ๊วสูตรโบราณ
กี่ร้อยปีนะ
โอ้50 ปี 60 ปีแล้วนะ50-60
50 ปีนะ
ปี
ซีอิ๊วหอมมากอ่ะ เข้มข้น ซีอิ๊วหอมผมฟุ้งเลย บ๊วยส้มจี๊ด
ใช่
อร่อยมาก ดีเลย
เขาที่เนี่ยคั้น
ช่วยแก้เลี่ยนอันนี้ได้เยอะ
ใช่มันคั้นออกมามันจะไม่เหมือนของคนอื่นวิธีการทำของเจ้าอื่นเขา
อ๋อ
บางคนเขาผัด
อร่อยมากบ๊วยส้มจี๊ดพี่ให้ชิมฟรีนะ <laughs> ขอบคุณครับ นั่งกันจนเย็นเกือบค่ำเลยนะ เรามาเดินกันต่อ ผมก็เดินเข้ามาเจอกับอาคารเก่าที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ที่มีชื่อว่าบุญญทิติ เป็นอาคารทรงเก๋งจีนที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ได้กลายมาเป็นทั้งมิวเซียมเป็นบ้านพัก แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะ ไปครับเข้าไปเดินดูข้างในกันดีกว่าแหมเข้ามาแล้วนี่คุณยังพูดไม่จบเลยบรรยากาศนี่โคตรงดงามเลยนะ แค่มาเดินชิลๆฟินๆฟรีๆก็ได้อยู่เพราะว่าเขาเป็นพิพิธภัณฑ์ไงคุณ แต่ถ้าคุณอยากจะอุดหนุนเขาเขาก็ไม่ขัดข้องนะ จะนอนที่นี่สักคืน2คืนก็ได้ครับ ราคาประมาณสัก 3,000 กว่าบาทบวกลบแล้วแต่ห้องนะ และนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นของชุมชนริมน้ำจันทบูรแห่งนี้นะผู้คนก็ออกมาเดินเล่นซื้อข้าวซื้อของหรือจะกินอาหารยามเย็นยามค่ำยังร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำจันทบุรีแห่งนี้ ก็เลยดูว่าวิวนี่แบบว่าสวยงามฟินกันไปเลยทีเดียวซึ่งผมคิดว่านี่แหละคือไฮไลท์ของการมายังชุมชนแห่งนี้ เดินไปสักพักก็เริ่มรู้สึกว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอยากจะนั่งพักเป็นอะไรไม่รู้มาเจอร้านแบบนี้ขอแวะเข้าไปนั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆที่เรียกว่าน้ำชาที่มีฟองสักเล็กน้อยแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าอยากจะหาอะไรให้ชุ่มคอสักหน่อย จัดเลยดีกว่า ชุ่มคอจริงๆเลย พี่เดินยังไงให้คอแห้งเนี่ยผมละแปลกใจจริงๆ ก็พาชมบรรยากาศยามค่ำคืนของชุมชนริมน้ำจันทบูรแห่งนี้นะซึ่งผมคิดว่าน้อยคนนะที่จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ถ้าคุณไม่ได้พักค้างคืนแล้วก็ ไม่มีทางได้เห็นแน่นอนครับก็อยากจะเชิญชวนเลยนะว่าหาเวลาสัก2 วัน 1 คืนมาพักค้างคืนแถวๆเนี้ยรับรองคุณจะติดใจอย่างแน่นอน
นี่มาแล้วนะโยเกิร์ตมานี่มาโยเกิร์ตปุ๊บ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 โยเกิร์ตมาเข้ากล้องนะ มาโยเกิร์ต โยเกิร์ต นี่โยเกิร์ตโยเกิร์ตมองกล้องหน่อย
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป แต่ทำท่า Y2K
ว้าว
โอ้โหนี่อย่างนี้ไหมเหรอ Y2K ต้องนิ้วอย่างนี้ เอานิ้วชี้ลงสองนิ้วชี้ลงพื้นแล้วแลบลิ้นแอ <laughs> แม่แมว กับโยเกิร์ต เมื่อตอนวันเห็นตัวหนึ่งที่มันอยู่ในอ่างกะละมังนะเดี๋ยวฟ้า
แบบ แต่เขาให้มา
ต้าเหรอ
มันแจกที่สุดแล้วไอ้
เออ
ไอ้ต้าเหรอ
คุณซัก
ใช่น่าใช่มั้งใช่ไหมนอนในกะละมังอะ
ซักที่ใหญ่ๆหน่อย
เท่เลยนะ
หลายสนิทเนี่ย
นำทางนี่เดี๋ยวพี่จะไปขึ้นไปอาบน้ำแล้ว ชั้นอีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้ของห้องน้องอยู่นี่ใช่ไหมแต่แข็งแรงไง ขึ้นลงขึ้นลงก็แข็งแรงเลย นี่เดี๋ยวพี่จะอาบน้ำนะเตียงโอเคไหมครับ เตียงดีอยู่นะ เออ
I wish I knew.